Once again.
Mm-hmm.
อืม สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยเนาะค่ะเนาะขอให้ เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อค่ะเด้อค่ะยายเพ็ญกับคุณทิมก็มาสวัสดีปีใหม่อ่าปีใหม่ไทยอ่า สวัสดีสงกรานต์เนาะค่ะนี้อย่า
Paris
สวัสดีสงกรานต์ <laughs> ยายเพ็ญมื้อนี้ไปสรงน้ำเอ่อแม่เนาะค่ะเราไปสรงน้ำผู้เฒ่าอยู่ในหมู่บ้านนะคะทุกคนค่ะเพิ่งกลับมาแล้วค่ะนี่ <laughs> บรรยากาศร้อนมากค่ะรู้ว่าบรรยากาศทางนี้เป็นจังไดเนาะค่ะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเนาะค่ะนี่เนาะ
Yes, everywhere house you go, everyone say how hot.
Yeah. Really really hot นี่ ฮ้อนมาก คุณทิมอ่ากำลังจะทอดไก่เนาะค่ะเนาะหั่นใส่กับสลัดเรานั่นแหละค่ะทุกคนค่ะอาหารเย็นเราเพราะว่าเพิ่งกลับมาตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วค่ะ เนาะ
Yeah.
ไฟแล้วค่ะไฟเพิ่ม หอม หอมมากเลยค่ะทุกคน จะเป็นอ่ะบ่มกล้วย บ่มกล้วยกับอ่ามะม่วงไว้นี่ค่ะทุกคนค่ะส่วนหนึ่งสุกแล้วเนาะมะม่วงเนาะ อีกส่วนหนึ่งสุกไปเดี๋ยวฉันจะยามมะม่วงเช็คอ่า ยังสุกอยู่
You need to check banana.
ว้าว อุ้ยโซบอดี้ อุ้ยสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว
Check banana.
เนี่ย เก็บมาจากสวนมือนั่นค่ะทุกคนค่ะสุกละ โอ้ยส่วนหนึ่งยังเพิ่นเอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะเนาะ ซุ่มนี่สุกสีสวยมากเลยเนาะค่ะนี่
Mm-hmm.
สวย
Yes, I eat some tonight.
เย่คุณจิ้มที่กินขึ้นนี่ <laughs> เดี๋ยวเป็นหนาว่าที่เฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงให้เราเนาะนะว่าบ่เอาเราเลยกินอ่าปากกินแบบนี้เลยทุกคนสุกแล้ว จักมือเลยเนี่ยนับมือ how how many day อันนี้
Oh, I can't remember.
จำมือบ่ได้ <laughs> จำมือบ่ได้ที่จะเป็นไปสวนมือนั่นนะคะทุกคนค่ะจะเป็นก็เอาใส่เคาน์เตอร์ข้างล่างเนาะมันมันห่อนมันอับค่ะทุกคนค่ะสุกเนี่ยตู้เย็น ถุงสุก ต้นของคุณทิม สุก หน่วยใหญ่มาก รู้สึกว่าช่วงนี้ที่กินผลไม้อยู่ในสวนเจ้าของเนาะอันนี้พริกหวานที่เราปลูกกันทุกคน สุกของไหเล่าแล้วนะแดงแล้ว อันนี้ไม่ได้สวย
Yeah.
เนาะสุกแล้ว อืม How about banana?
I don't know. I'm not check.
บ่มกล้วยไว้เที่ยหนึ่งบ่มหมดเลยสุกไปสำรวจดู สิ
Yeah, it's ready to come out. Yeah.
เยอะอุ้ยเริ่มแล้วเด้นี่เป็นไง
Yeah. Maybe one more day.
เยอะอุ้ย yellow not yellow but soft.
Soft.
Yeah.
Okay, yeah.
สุกละทุกคน กล้วย คุณที่บ่ได้ตัดเป็นหวีเนาะบ่มแบบนี้เลย มันมันบ่เหลืองมาก แต่ว่า มันนุ่มหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ สุกละอืม สุกแล้ว เดี๋ยวจะปาดแบ่งไว้ให้แม่เนาะมีกลับมาจากบ้านน้องสาวแล้วนี่ไปอ่ะสรงน้ำแม่นั่นแหละค่ะเอาออกไปข้างนอก
Did uh, Gam already leave?
ฮะ เอ่อ yeah.
Oh, I was gonna say give her some banana to take.
จิโก้เลยก็สิให้ร้านเอาไปร้านไปแล้ว อันนี้นี่สุกนุ่มแต่ว่า สีบออกสีเหลืองทองเนาะค่ะเนาะยังเขียวๆแต่ว่านุ่มสุกแล้วค่ะทุกคนค่ะ วิธีบ่มของยายเพ็ญเด็กกล้วยมาบ่ว่าจะเป็นอ่าบักฮุงบ่ว่าจะเป็นบักอ่าม่วงหรือกล้วย <laughs> ว่าจะดู ยายเพ็ญจะใส่เคาน์เตอร์ข้างล่างไว้ค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันเป็นที่อับอ่ะใส่ถุงแล้วก็ใส่เอาซ่อนไว้ข้างล่างเลยเอามันก็สุกค่ะเนาะอันนี้จะพูดดาวสเตย์เนาะเห็นซอฟ
Mm-hmm. And plastic, yeah.
อืมใส่ถุงแล้วก็ใส่ข้างล่างไปประมาณสองสามมื้อมันก็สุกค่ะ แต่ว่าอันนี้นี่ เป็นน้ำดอกไม้หมดเลยที่เอามาจากสวนพุ่นละค่ะ ปีนี้น้ำดอกไม้สวนนั่นน่ะนับหน่วยได้เลย <laughs> จังทุกคนเห็นเนาะค่ะเนาะบอกกี่หน่วยค่ะทุกคน
Oh, yeah, there's Gam.
เอาแก้มแก้ม
Gam, Gam.
ลุงว่าจะตัดเอาไปให้ให้แม่ลูกอืมเอาไปให้แม่ไปพอดีหลานท่านไปคุณที่มันน่าเสียตัดกล้วยกับทุกคนค่ะเอากล้วยตัดเอาไปให้แม่นำตัดเลยอืม
Yeah. Is it good?
เย่มันสุกเลยนะลูกนี่อันนี้คือคือสุกแล้วนะจากเมื่อ กี้มันนุ่มหมด
Yeah, but
แล้วเพียงแต่ว่า
I feel it already soft, yeah.
สีมันไม่ได้มันไม่ได้เหลืองมากแม่ให้แม่เฒ่าแล้วเหลืออยู่เหลืออยู่สองหวี
I buy some
Maybe I cut เนาะ cut separate.
wine.
เอาเราจะกินอะไรดี You got soft already.
Okay. Yeah.
มันจะเป็นแบ่งก่อนค่ะทุกคน แบ่งหวีกัน มาทำมาได้แล้วค่ะเด้อกับบรรยากาศวันสงกรานต์ค่ะ วันสงกรานต์จะเป็นกับคุณที่เฮ็ดอีหยังเนาะจากมื้อนี้แหละค่ะ ตื่นขึ้นอ่าก็ทำความสะอาดบ้านรดน้ำต้นไม้แล้วก็ช่วง เที่ยงก็ไปงานบุญเนาะค่ะเนาะไปงานบุญอ่าบ้านใกล้ๆกันนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ หลังจากนั้นมายายเพ็ญก็อ่าไปสรงน้ำอืมไปสรงน้ำญาติพี่น้องผู้เฒ่าอยู่ในหมู่บ้านนะคะสรงแม่ก็เพิ่งกลับมานี่แหละค่ะอืม
Do you want the butter or no?
No cannot see because of all I to eat. โอ้เฮ็ดข้าวต้มผัดไหมคะทุกคนค่ะ ได้เลย สีมันยังเขียวอยู่แต่ว่ามันนุ่มหมดแล้ว มันนุ่มหมดแล้ว สุกหมดแล้ว กล้วยที่ปลูกไว้ในสวนเนี่ยจะเพ่นปลูกเนี่ยเคี่ยหนึ่งบ่หลายหวีค่ะทุกคนค่ะสูงสุดแต่แค่ห้าหวีค่ะ แต่ว่าเคี่ยนี่มีแค่สี่สี่หวีเนาะค่ะเนาะเนาะอันนี้ we we uh banana
Yeah. Mm-hmm.
not uh not too much อืม
Mm, just right for we.
just four or five, yeah.
Good for we.
เราว่าแค่นี้เราโอเคแล้วสั่นเคี่ยใหญ่ยาวหลายกินบ่ทันเราว่าเนาะเราเคยบอกให้ยายเพ็ญฟัง ดีสำหรับเราแล้วว่า
Because F C not come eat, so we cannot.
Yeah.
Yeah, don't need more.
เอฟ ซี ไม่ไม่มากินด้วยเราก็ไม่ต้องการ ไม่ต้องการหลายหวีภาษาเอ้ยหอมมากเลย หอมหอมหอมเฮียหอมหอมติด finish เฮีย
Mm-hmm.
เราอันทอดเร็วแล้วค่ะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วจะเป็นกกาขอบคุณเลยนะนะคะ เอฟ ซี อ่าบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะเนาะที่มาติดตามใหม่แล้วก็ติดตามตั้งแต่ยายเพ็ญเริ่มเฮ็ดคลิปจนเท่าทุกมื้อนี่เนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ยายเพ็ญเหนียวแน่นเยอะค่ะที่ยังให้กำลังใจยังติดตามยายเพ็ญอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะยายเพ็ญกะกะขอบคุณหลายๆค่ะ Thank you เอฟ ซี เอฟ ซี old เอฟ ซี new เอฟ ซี uh still you know still looking video.
Mm-hmm.
Yeah, still watch, yeah. You finish เนาะ
Yes, I'm finished. I'm going to start making salad.
อ๋อโอเค เราจะอันนี้ค่ะทุกคนพอเราต้องหั่นผักผักสลัดเราล่ะ เราเรียกพอดี เดี๋ยวพอดี เราเอา หมกม่วงที่มันสุกก่อนที่มันเป็นสีทองไหมคะทุกคนค่ะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้หมดเลย เหลืออยู่สองหน่วยเลยค่ะทุกคนค่ะ ที่มันสุกหลังเนาะที่ยังว่าได้ใส่ตู้เย็น ของทุกอย่าง ถ้าถ้าอยู่ครัวเรากับทุกคนค่ะ เราสิอัดใส่ตู้เย็นหมด บ่ว่าสิเป็นเอ่อบักหุ่งสุกบักแตงโม ทุกอย่าง เราจะยัดเข้าตู้เย็นเราก็ใส่ตู้เย็นแบบบ่ใส่ถุงเลยค่ะทุกคนเอามาวางไว้เลย อ๋อโอเค
Menu tonight.
อันนี้กะหล่ำสีม่วงค่ะทุกคนเนี่ยเมนูเราจะหั่น กินกับอ่าไก่เนาะเราก็จะหั่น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 นั่นแหละค่ะ เรากินง่าย กินง่ายกะจังซี่จังทุกคนทุกคนเห็นนี่แหละเราอยู่ในช่วง ลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักอ่ะเราก็เลยอ่า ยังบ่เรียนเราเราก็สิบ่กินแนวอื่นเราสิกินประมาณนี้จังซี่นะคะโดนๆเด้โดนๆที่เราจะกินเมนูที่มีข้าว นอกจากเมนูนั้นสิเป็นลาบหมู <laughs> เป็นลาบหมูอันนี้คือยายเพ็ญหมายถึงเมนูยามมื้อแลงเนาะ เป็นลาบหมูแล้วครับมีผักหลายๆอ่ามีผักหลายๆเราสิกินแบบนั้นแต่ว่าบ่บ่อยเด้เนื่องจากว่าเราพยายามจะบ่กินข้าว แล้วว่าข้าวมันมีแป้งมีแป้งหลายเฮ็ดให้เราเนี่ยน้ำหนักขึ้นอ้วนไวเราว่า เพราะว่ามี เอฟ ซี หลาย เด้ทักยายเพ็ญมาเนาะอ่าบ่เห็นยายเพ็ญเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้คุณทิมกินเลยนั่นนี่เนาะก็เนาะเนื่องจากว่านี่แหละเราควบคุมถึงแม้ว่ายายเพ็ญเฮ็ดให้ถ้าเราบ่เอาเราก็บ่เอาเด้มื้อนั้นเนาะยายเพ็ญเฮ็ดต้มจืดล่าสุดน่ะเต็มหม้อน่ะ ยายเพ็ญตักมาให้เราเราเกือบบ่กิน เราเกือบบ่กินนะคะทุกคนเรา เราเราว่าเราควบคุมน้ำหนักเราเกือบจะบ่กินให้ยายเพ็ญเราว่าโอ้กินเหอะยายเพ็ญเลยตักมาให้เราบ่หลายเนาะ ยายเพ็ญว่าเอาให้เรานิดเดียวเอง อ่ะเราต้องกินทุกคนเกือบจะว่ากินให้ Talking about ว่า เอ่อ have some เอฟ ซี uh say I not cooking for for คุณทีม I say คุณทีมอ่ะ
Mm.
eat salad เนาะ don't want to eat อันนั้นน่ะ food yeah ขันยามมื้อเช้าเราก็จะมีอาหารธัญพืชของเรา นี่ อ่าบ่แม่น ธัญพืช เนี่ย หมูนี่ หมูนี่ที่เรากินเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะ มีนมเทนม เทนมแล้วก็ธัญพืชเทลงไป ก็หั่นกล้วย จังซี่ไหมค่ะทุกคนเขากินแบบนี้ยามมื้อเช้าเนาะ เราก็จะกินง่าย มากค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญก็เฮ็ดเมนู อีสานครัวยายเพ็ญไป <laughs> ยายเพ็ญก็กินตามใจยายเพ็ญไปเราก็กินตามใจเราไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> อยู่กันแบบง่ายๆค่ะทุกคนค่ะ คลิปก็จะยาวแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อกับบรรยากาศมื้อสงกรานต์สงกรานต์ประเพณีบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ อ่ามื้อก็เป็นมื้อวันที่สิบห้าบ้านยายเพ็ญก็สิเป็นมื้อสอยดาวเนาะผู้ใดว่าง ผู้ใดที่อยู่ใกล้ ค่ะก็มาทำบุญเด้อค่ะเด้อค่ะมาทำบุญมาสอยดาวเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณทีม
สวัสดีครับ Goodbye.
บ๊ายบาย